แบ่งน้องด้วยนะ
การแบ่งปันหรือการให้คือวิถีชีวิตและพื้นฐานของสังคมไทยที่มีมาอย่างยาวนาน
No, God!
แบ่งปันสิ่งของ แบ่งปันเวลา แบ่งปันเวลา
No, God, please, no! No!
แบ่งปันเวลา
No! No!
<laughs> No, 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 no.
บางคน แบ่งปันความสุข การแบ่งปันเหล่านี้สร้างคุณค่า ทำให้หลายคนรอดจากวิกฤต ขอบคุณทุกการแบ่งปัน
Stop it. Get some help.